เพื่อนๆผมตองเจในวันนี้ตองเจเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการทำ Mind Map นะครับวิธีการทำ Mind Map อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นกระดาษนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือกระดาษเปล่าๆนะครับ ไม่มีเส้นอะไรเลยนะครับ และอันนี้นะครับก็คือของน้องเจนะครับ คุณแม่ของน้องเจซื้อให้ตองเจนะครับ อันนี้นะครับก็คือ Mind Map ที่ตองเจทำนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันมีสีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะต้องมีเป็นสีนะครับ เป็นสีไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีดินสอ ดินสอเอาไว้ร่างก่อนนะครับเผื่อผิดเหมือนตองเจนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือสีตัดเส้นของน้องเจนะครับ แล้วมีวันหนึ่ง อันนี้คือประสบการณ์ของน้องเจนะครับตองเจใช้ปากกานะครับปากกาวาดเลยคิดว่าไม่สวยลบไม่ได้เจก็เลยทำใหม่เจคิดว่าร่างเป็นดินสอก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวลบไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีปากกาเป็นแบบนี้นะครับปากกาเป็นสีๆนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ผสมกันได้นะครับ2อย่างนะครับ แล้วก็คือ Mind Map Mind Map เดี๋ยวประกอบไปด้วยหัวข้อนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อใหญ่ที่เราจะทำนะครับ ส่วนหัวสมมุติหัวข้อจะเป็นปาร์ตี้ก็เขียนไปว่าปาร์ตี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ กิ่งที่โยงออกมาอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยชื่อว่ากิ่งแก้วนะครับ อันนี้ครับ และอันนี้นะกิ่งย่อยก็คือกิ่งสาขานะครับ โยงไปเป็นแบบนี้นะครับ กิ่งสาขาก็สามารถย่อยลงไปอีกได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสังเกตไหมครับ กิ่งแก้วเป็นสีอะไร กิ่งสาขาก็เป็นสีนั้น เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ ก็จะโยงออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้สีม่วงก็จะโยงออกมาเป็นสีม่วงนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ Mind Map อันนี้สวยไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำ Mind Map แบบนี้ หรือว่าอยากทำ Mind Map ของน้องเจ อันนี้นะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ลงคอร์ส Mind Map ออนไลน์ได้นะครับ ติดต่อได้ที่ TJ academy ได้ที่ TJ academy นะครับ เรียนวันไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TJ academy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ